Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end.
ให้นักเรียนดูใบงานครับที่มอบหมายงานไป คำสั่งข้อที่ ห้า number five look at the map and match the questions with the answers ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วจับคู่คำถามกับคำตอบ ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วจับ จับคู่คำถามกับคำตอบ ดูรูปภาพเนี่ยนะครับ แล้วก็จับคู่คำถามกับคำตอบ คำถามมีอยู่ห้าข้อ คำตอบก็มี A B C D มีอยู่สี่ข้อขออภัย คำถามมีอยู่สี่ข้อ คำตอบด้านขวามือก็มีอยู่สี่ข้อ อันไหนคู่กันโยง โยงเส้นเลยนะครับ อ่าโยงเส้นเข้าไปเลย อันนี้ง่าย ๆนะครับ อ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า excuse me ข้อที่หนึ่งดูข้อที่หนึ่งครับ Excuse me, where's the bookshop? ขอโทษค่ะ หรือขอโทษครับ Where's the bookshop? ร้านขายหนังสืออยู่ตรงไหนครับ คราวนี้เราก็มาหาด้านด้านขวามือว่า A B C D นี้ อันไหนมันสอดคล้องกับคำถามเมื่อครู่นี้ที่สุด เราก็ต้องดูให้ถี่ถ้วนนะครับ ไม่ใช่จับคู่เลยทันที เพราะว่าข้อความบางข้อความมันอาจจะคล้ายๆกันกับคำถามข้ออื่นๆนะครับ ให้ดูดีๆก่อนนะ อันนี้เข้าใจนะครับ วิธีทำจับคู่โยงเลยนะครับ โยงเลยนะครับ ต่อไปหน้าที่สองหน้าที่สองครับ หน้าที่สองหน้าที่สอง read and complete เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านแล้วเอาคำต่อไปนี้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่านเนื้อเรื่องแล้วเอาคำต่อไปนี้ไปเติมลงในช่องว่าง มีคำอยู่เจ็ดคำเจ็ดช่อง ก็เอาไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องเท่านั้นเอง ข้อที่เจ็ดอ่าข้อที่เจ็ดครับ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน Order the sentences เขาบอกว่าให้นักเรียนเรียงประโยคให้ถูกต้องว่า then write the the directions to Anne's house. อันไหนเรียงได้ถูกต้องว่าลำดับของการบอกทางไปบ้านของแอนนะมันจะต้องมันจะต้องบอกยังไงก่อน เริ่มต้นด้วยข้อความยังไงก่อน ให้มาเรียงใหม่ โดยให้นักเรียนใส่ตัวเลขลงไปว่า อันไหนก่อนก็ใส่เลขหนึ่งอันไหนอันดับที่สองก็ใส่เลขสองอันไหนอันดับที่สามก็ใส่เลขสามสี่ห้าเข้าใจไหมครับ เรียงลำดับใส่ตัวเลขลงไป ว่าอันไหนเกิดก่อนก็ใส่เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าไปตามลำดับ โอเคเข้าใจนะครับ ดูในคลิป นะครับดูในคลิปนะ วันนี้เฉลยใบงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เฉลยหรือยังครับ เฉลยแล้วได้รับใบงานหรือยัง ได้รับแล้วนะครับก็ให้นักเรียนไปทำที่บ้านในวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ โดยดูจากคลิปแล้วก็ลิงก์ที่ผอ.ส่งให้นะครับ โอเคนะครับโอเค bye bye see you next week see you on Monday.
ไทยให้ผ่องสีครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา